เห็นแล้วก็แทบเอามือมาปิดจมูกไม่ทัน ที่เห็นอยู่นี้คือสาเหตุของกลิ่นฉุนที่สร้างความเดือดร้อนในสวนสาธารณะแห่งนี้นั่นเองครับ เรียกว่าเป็นปัญหาระดับสังคมเลยก็ว่าได้กับการปัสสาวะของเหล่าคนทั่วไปโดยเฉพาะคุณผู้ชายทั้งหลายที่ทำกันอยู่เป็นประจำสวนสาธารณะแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ที่ร่มรื่นอากาศเย็นสบายไม่แปลกที่มักจะมีคนแวะมานั่งมานอนพักผ่อนหย่อนใจแต่อาจจะพักผ่อนกันเพลินจนลืมไปว่านี่ไม่ใช่ที่บ้านนะครับถึงได้มาปัสสาวะกันตามพื้นตามทางสบายใจแบบนี้บางคนใจดีปัสสาวะใส่ต้นไม้สงสัยมีน้ำใจอยากช่วยเจ้าหน้าที่รดน้ำให้ต้นไม้แต่ถ้าจะช่วยแบบนี้ไม่ต้องดีกว่านะครับดูกันเอาเถอะคนแล้วคนเล่าแวะมาจอดเพื่อปลดทุกข์กันโดยเฉพาะพอเสร็จภารกิจก็ขึ้นรถขับออกไปหรือว่านี่เป็นวัฒนธรรมของคนที่นี่ไปแล้วที่ปั๊มก็มีให้แวะทำไมมาแวะฉี่เรี่ยราดที่นี่กันล่ะคุณพี่หรือคิดแค่ว่าทำแล้วมันสะดวกต่อตัวเองเลยไม่สนใจใครง่ายดีไม่แคร์ใครจะเดือดร้อนการมายืนปัสสาวะแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับโยนขยะทิ้งเรี่ยราดหรอกนะครับสร้างความสกปรกเลอะเทอะและยังส่งกลิ่นรบกวนคนที่เขามาพักผ่อนในสวนสาธารณะแห่งนี้แถมยังไปรบกวนชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงและผู้ที่ผ่านไปผ่านมาช่วยกันเถอะครับอย่าให้ความมักง่ายไร้ระเบียบวินัยมาทำลายทัศนียภาพอันสวยงามของสวนสาธารณะอีกเลยเพื่อความสะอาดของบ้านเมืองก็ช่วยกันปลดทุกข์ให้เป็นที่เป็นทางด้วยนะครับเคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หรือที่อีเมลอย่าทำทีวี แอท จีเมล ดอท คอม และที่ Facebook slash อย่าทำทีวี